เมื่อกี้เนี่ย
นะ
แต่เมื่อกี้มีคนมา
โอ้
เขาประกาศเออนะ
แสดงว่ามีคนมา
มา ว่างไปนี่แล้วเขาจะกลับไปเลย
สาธุโนพันเตนะครับกัลยาณมิตรสายบุญสายเทพทุกๆคน ตอนนี้ EP 4 นะครับ EP 4 นี้เราเข้ามาในตำหนักของอาจารย์บุญเลิศ แล้วมาคุยมาสนทนากัน ซึ่ง ตอนนี้ก็มี ปูยังไม่ได้กระจกนี่ ปูสีนิ่มดี
ไม่อันนี้เป็น คือลูกศิษย์ลูกหาเขาทำให้ข้างใน
เป็นบายสี
เป็น เขาเรียกว่าเขาจะทำแบบนี้ให้ จะให้อาจารย์นี่เป็นผู้ ค่าอุปกรณ์ แล้วทำให้ประมาณนี้
เดี๋ยวคุยกันก่อนเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ องค์สีดำแล้วก็องค์สีเงิน
อันนี้ไม่ใช่สีเขียว
สีเขียวเถอะ
สีเขียว
อ๋อสีเขียวอยู่ในตู้เป็นปูสีสุโธ
สีเขียว ประมาณนั้นแหละ
ครับ เอา
สีเขียวห้าเสียน
ไออันนี้โทรมา เสาโทรมาบอกเอา เดี๋ยวอาจารย์เสาอย่าพึ่งนะกำลังถ่ายอยู่ สงสัยจะเห็นแล้วหน่อย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำหนักของ อาจารย์บุญเลิศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นผ้าป่าสมทบสร้างสถานปฏิบัติธรรมสวนสวรรค์วังบาดาล ขนาด เราตั้งชื่อถ้ำอะไรอาจารย์
ยังไงชื่อสถานที่ก็คือสวนสวรรค์วังบาดาลนี่แหละ
ทำไมไม่เอาชื่อท่านเลย
เอาแบบนี้เลย เพราะว่า ชื่อท่านหมายความว่าชื่อท่านแบบไหน
ชื่อท่านตะกี้นี่เรียก
โคสิตนี่เหรอ
โคสิตเนี่ย
คือ
นะ
ยังเจาะจงแบบนั้นไม่ได้
สวนสวรรค์
นั่นคือสวนสวรรค์ วังบาดาลบอกว่า
วังบาดาล
เขาที่บอกว่าวังบาดาลเพราะว่า มีนาคราชหลายองค์ประมาณนี้ มันชื่อว่าวังบาดาล
แล้วท่านสื่อว่ายังไงบ้าง
อะไรนะ
ไอ้ท่านสื่อว่ายังไงบ้าง
อันนี้ท่าน
ไม่รู้ไหมรู้ไหมได้อ่านไหมได้ยังไง
ยังไม่เอาตัวนี้ให้ท่านดู
ทำไมยอมให้ท่านดู
เดี๋ยวยังไม่ได้คุยกัน
เพราะว่า จริงๆแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า คำว่าสวรรค์เนาะ สวรรค์นี้ก็เหมือนกับ ทุกอย่างมันก็ดีอยู่แหละ
คำว่าสวนสวรรค์ คือตอนแรกคุณเลยบอกว่าอ้าวใครจะตั้งชื่อให้ตั้งชื่อให้หน่อยเพราะว่าคุณเลยไม่ถนัด
อืม
ปรากฏว่าไม่มีใครตั้งชื่อให้เลย
อืม
เสร็จแล้วก็เลยปรึกษากับเพื่อนอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าแต่ก่อนน่ะที่ว่าสวนสวรรค์ก็เพราะว่าที่ท่านบอกว่าให้สั่งให้ท่านว่าให้สร้างสวนสวรรค์
อืม อืม อืม
นี่คือคำว่าสวนสวรรค์
เออ
เพราะว่าท่านบอกว่าให้สร้างสวนสวรรค์นะเราก็เลยเอาชื่อว่าสวนสวรรค์
ก็คือ อันนี้มันจะมีอยู่ที่คำว่าสวรรค์ ถ้ำสวรรณคูหา อาจารย์เคยไปป่ะ ด้วยทางหนองบัวลำพู
เออ
อันนั้นเป็นถ้ำสวรรณคูหาสวรรณคูหาถ้ำสวรรณคูหา
ไปผู้หา สวน
เป็นถ้ำอันนี้เป็นสวนสวนก็อยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้มันเป็นถ้ำมันไม่ใช่สวน
อืม คือสถานที่ปฏิบัติธรรมอันเดียวกันเชื่อมเดียวกันเชื่อมเดียวกัน
อันเดียวกัน มันก็เลยเชื่อมใส่กันใช่ไหม
เออเชื่อมเดียวกันว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ฝั่งนี้ คือเชื่อมกันระหว่างตรงนี้กับตรงนี้เชื่อมเดียวกัน
โคสิตนาคา ถ้ำโคสิตนาคา อยู่ที่สวนปฏิบัติธรรมสวนสวรรค์อย่างนี้จะไม่ดี
อะไรนะ
ถ้ำโคสิตนาคาตะกี้นี่
ตอนนั้นยัง คือ
อันนี้เพิ่งทำ
เพิ่งทำ
อืม
คำว่า สวนสวรรค์วังบาดาลคือหมดเนี้ย
อืม
หมดเนี้ยหมดเนี้ย
เป็นวัง
ส่วนเราจะบอกว่าพิเศษนะครับว่าถ้ำโคสิตก็แล้วแต่ตอนนั้น
นั่นแหละตรงนั้น
ให้มีที่มาก่อน
ก็เป็นถ้ำ ให้มีที่มาก่อนค่อยเอามาแปะ
เออ ใช่ประมาณนี้ต้องมีแบบหลายๆอย่างหลายอย่างเลยให้เหตุผลได้
เออ เออ เออ
ถึงจะแปะลงได้ประมาณนี้
นะครับ ตอนนี้เราก็เลยมาถกกันเฉยๆหรอกว่าตรงนั้นถ้าเป็นถ้ำแล้วค่อยเอามาแปะ
อ่า จะชื่อว่าไง
นะครับ จะเป็นยังไงเพราะช่างไม่ใช่ธรรมดา
อืม
ญาณบารมีเขาก็แข็งเหมือนกัน
เขา
เขาทุกอย่างเขาเก่งเหมือนกัน
เขาปฏิบัติมามากมัน
เขาก็ปฏิบัติเหมือนกัน แต่เขาจะไม่ยอมทำให้ใครง่ายๆที่จิต ไม่ใฝ่เรื่องธรรมะไม่ใฝ่เรื่องบุญเพราะว่าจิตของเขาจะบ่งบอกได้เลยว่าทำแล้วไปแอบอ้างหาเงินมาใส่ตนเองไม่ได้
อ่า อืมประมาณนั้น
นี่คือจิตเขานะ
แมนต้องปฏิบัติจริง
ต้องได้มาแล้วก็ต้องไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
อืม
เมื่อเราไปทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเสร็จแล้วเขาก็จะได้บารมี
อืม
เราก็จะได้บารมี อันนั้นเป็นจิตที่เขาอยากจะร่วมสร้างกับเรา
อืมอืม
นั่นอันนั้นก็คือ แก่นแท้ของร่าง อันนี้ผม
ไม่ใช่ น้ำนี่คืออยู่ข้างนอกมันคือเย็นเนาะ
เออ เพ
<laughs> ก็เลยแปลกใจ
ราะว่าเรากินน้ำเย็นไม่ได้
เพราะว่าน้ำนี่คือเอามาจากข้างนอกเอามาจากเมืองเดียวกันไง
เออ เออ
มันก็เป็นเย็นๆเลย
เย็น
แปลกใจดู
ก็ นี่เราเข้ามาในตำหนักแล้วนะครับเพราะว่าเราก็จะมาร่วมสร้าง เป็นรากฐานอาจารย์สนชัยจะร่วมสร้างเป็นรากฐาน FC ถ้าใครอยากจะร่วมสร้างถ้ำ โคสิตชื่อท่านเนาะ โคสิตนาคานคราช
โคสิตนี่เป็นเพื่อนกับคันตะศรีเทวานคราชเป็นเพื่อนกัน
นะครับเพราะว่าตระกูลนี่สี่สายยานสี่ตระกูลเก้าสายยาน อยู่ในภพภูมิของเมืองมนุษย์ถ้าเราจะเรียกให้ถูกก็คือสี่ตระกูลเก้าสายยาน ที่อาจารย์สนชัยได้สัมผัสมาแล้วก็เอาไปไว้ที่โบสถ์หนองตับเต่าแล้วก็ที่บ้านก็มีสร้าง เพื่อจะทำไมเราถึงทำแบบนี้ อยากให้คนหูว่านาคานาคราชมีจักตระกูล ไอ้คนหูบางเถื่อคนบ่รู้ก็เก้าตระกูลเจ็ดตระกูลสี่ตระกูลก็ว่าไป แต่แท้ๆที่ผู้รู้เนาะได้บอกเราก็คือสี่ตระกูลเก่าสายย่าน นะครับแล้วก็ นอกนั้นแล้วจะเป็นลูกหลานบริวารแตกออกไปเพราะ
เป็น อาจจะเป็นเจ้าเมืองเล็กๆน้อยๆว่าไป
อาจจะเป็นเจ้าเมืองเล็กๆนะครับ วันนี้อาจารย์สนชัยเข้ามาเป็นรากฐานถวายปัจจัย ถวายเป็นรากฐานปูนช่วยค่าปูนถุงเท่าไหร่อาจารย์
ตอนนี้มันเป็น ปูนมัน
ถึง ร้อยยี่
ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท
ร้อยถึง120ไป
ไกลหลายก็นั่นแป๊บนึงหลายก็นั่น
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง อัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระองค์ท่านจงเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานในการอัญเชิญวันนี้ตัวตนกายสังขารข้าพเจ้าได้มอบถวาย ปูนเพื่อเป็นรากฐานสร้างองค์ปู่โคสิตนาคานคราชในตำหนักสวนสวรรค์บ้านสวนสวรรค์วังบาดาลของบ้านอาจารย์วันนี้ได้มาร่วมอนุโมทนา กับพระอาจารย์บุญเลิศก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตตั้งใจสร้างร่วมวันนี้ขอเป็นบารมีบุญเป็นพลังอำนาจให้เหนือโลกเหนือจักรวาลพลังที่จะได้เกิดขึ้นในแดนอารยธรรมแห่งนี้ขององค์ท่านก็ขอให้ทุกๆพระองค์จงรับรู้รับทราบว่าตัวตนข้าพเจ้าอยากเป็นรากฐานแห่งบุญอยากเป็นรากฐานแห่งทรัพย์สมบัติอยากเป็นรากฐานแห่งความดีความงามสร้างคุณงามบุญบารมีร่วมกันกับพระอาจารย์บุญเลิศก็ขอให้อาจารย์บุญเลิศเป็นผู้ที่ดูแล ทรัพย์สมบัติที่องค์ท่านได้อัญเชิญมาสถิตณสถานที่แห่งนี้จนเป็นพลังอำนาจพลังบารมีให้กับลูกหลานบริวารทุกตนทุกคนที่ได้เข้ามาพึ่งพาอาศัยบุญบารมีก็ขอให้อาจารย์บุญเลิศชี้ช่องทางชะตาให้กับมวลมนุษย์ทั้งหลายเพื่อเปิดบุญเปิดธรรมเปิดดวงตาเปิดแสงสว่างสติปัญญาให้กับลูกหลานทุกตนทุกคนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้อาจารย์บุญเลิศเป็นรากฐานของความดีเป็นรากฐานของบุญบารมีเป็นสะพานบุญให้กับลูกหลานทุกตนทุกคนสืบไปก็ข้าเถิด
สาธุสาธุสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเปิดญาณบารมี ด้วยบุญที่อาจารย์สมใจร่วมสร้างนี้ขออาจารย์สมใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำมาค้าขึ้นบริวารเจริญเจริญเจริญก็ขอจิตของอาจารย์สมใจส่งให้คุณ
สาธุ
หนักแน่นในการปฏิบัติขอให้ปฏิบัติได้จนถึงสิ้นลมหายใจด้วยจิตที่มุ่งมั่นสาธุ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 
สาธุสาธุสาธุ สาธุ
ยังรอรับสายพานอยู่นะครับผม
ครับ
ปูนขนาดนี้คือ130 บาทคือปูนปอร์ตแลนด์ส่วนปูนเขียวเกือบจะถึง 120 บาทแล้ว
ครับ ครับ
แพงที่เหล็ก <laughs> แพงที่เหล็กประมาณนี้
ถือว่าอาจารย์บุญเลิศได้ช่างดีตามโหราพราหมณ์ตามตำรา หลักสูตรของการสร้าง จะสร้างนี่มันมีช่างหลายๆคนที่มาสร้างได้ท่านผู้ชม แต่สร้างขึ้นสร้างเสร็จกินเหล้าเมายา ไม่ได้ แต่ ช่างคนที่มาทำที่อาจารย์สนชัยได้สัมผัส เป็นช่างที่นั่งวิเคราะห์แล้วก็นั่งข้างใน นะครับจะทำอะไรแต่ละอย่างเพราะว่าจิตต้องอย่างรู้อย่างคิดฐานอะไรมั่นคงหรือเปล่า ยอมรับเลยที่อาจารย์บุญเลิศใช้เวลากี่ปี
เกือบ5 ปีค้นหาช่างคนนี้
เกือบ 5 ปีค้นหาช่าง เป็นเรื่องอัศจรรย์ วันนี้อาจารย์สมชัยเชิญมาช่างไม่มาเพราะว่าท่านก็มี
ภาระ
ภาระแล้วก็องค์
คือไปทำข้างล่าง
ท่านก็มีองค์อยู่ข้างในที่จะคอยบอก เพราะยังไงทำไมอาจารย์สนชัยต้องมาวันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน มันอะไรดลจิตดลใจที่อาจารย์สนชัยต้องมาเพราะพรุ่งนี้อาจารย์สนชัยจะไป ร่วมพิธีบวงสรวงองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่ เขาเอามาเป็นองค์มาเสร็จแล้วเราจะบวงสรวงที่วัดป่าเหล่านนคูน วัดป่าเหล่านนคูนวันพรุ่งนี้
อำเภอใด
อนุศิลา
อ๋อโนนศิลาอ๋อ
เพราะองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่าน ก็จะมาอยู่ที่นั่นแล้วอาจารย์สมชัยก็จะไปวันนี้ได้โอกาสดีเป็นวันเสาร์ นะครับเห็นอาจารย์บุญเลิศบอกว่า เพิ่งโพสต์ลงวันนี้ แม่นบ่ต่างว่าง
ก็
หรือโพสต์ลงเมื่อไหร่ก็อาจารย์
ลายเป็นประมาณที่ว่าเกินมา บวงสรวง ที่แล้ว
ตั้งแต่บวงสรวงตั้งแต่บวงสรวงแต่
ตั้งแต่บวงสรวงมาประมาณนั้น
ลงฐานมือนี่
เพิ่งก็ลงฐานลงเมื่อวานเนี้ยประมาณนี้
อืม
ก็เชิญเมื่อวานนี้คือเชิญชวน ญาติธรรม มาทำบุญด้วยกันแรงกายขอแรงกายคือวันนี้พรุ่งนี้กับเมื่อเรือนนี้มาช่วยหิ้วปูนหิ้วหินประมาณนี้เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอารถ
อืม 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 อืมอืม
อะไรนะผสมปูน
เออ
เข้ามาได้
มาได้อืม
ประมาณนี้ เพราะว่าช่างคือบุญชูเขาบอกว่าเสียดาย พื้นที่ว่าถ้าเอารถมามันหนักพื้นที่ของคุณก็จะยุบ
เราต่อได้ไหม
อะไร
ต่อเอาท่อ PVC แล้วต่อเป็นยาวเหมือนห้างลิ้นเท่าน่ะ
คือหมายความว่ามันอาจจะไม่สะดวกเขา
อ๋อ
สะดวกรถคือคันรถเขาไปแล้วไปสนามหญ้า
อืมอืม
มันจะยุบมันก็เลยขอทำแบบเนี้ย
ครับ อืม
ผสมเพราะฉะนั้นวันนี้พรุ่งนี้กับ มะรืนบอกภาษาไทยก็ต้องการญาติธรรม
ครับ ครับ
มาทำบุญแบบ แรงใช้แรงงาน
ครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวอาจารย์สนใจจะให้อาจารย์บุญเลิศพาในเขาเรียกว่าตำหนักก็ได้ นี่ตอนนี้ก็มีลูกหลานปกติลูกหลานจะเข้ามาบ่อยไหมอาจารย์
ถามว่าบ่อยไหมก็ จุดใหญ่ของเราคือต้องการ ดึงคนมาปฏิบัติธรรม
เพราะเราไม่สายปฏิบัติ
ใช่สายปฏิบัติส่วนเขาจะมาหรือไม่มาขนาดไหนขึ้นอยู่กับเบื้องบนที่จัดการเอง
อืม
เพราะว่าทุกอย่างมอบให้เบื้องบน
ก็เบื้องบนเราเป็นผู้รองรับ
ประมาณ ใช่เบื้องบนเขาจัดการเองประมาณนี้
ก็เหมือนอาจารย์สนชัยนี่แหละ
ประมาณนี้คือเบื้องบนจะจัดการเองตรงนั้นตรงว่าจะเข้ามามากหรือไม่น้อยคือเราไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสเพราะว่า
ไม่ซีเรียส
เราไม่ได้เรียกร้องเราไม่ได้อวด
ไม่
อ้างสรรพคุณความเชื่อ
ตามจริงแล้วคือเขาอยากจะเลิกไปหรอ
อาจารย์เข้าไป
เพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลย เราซื้อสภาพจิตเฉย
นะครับเนี่ยภายในบริเวณที่
ตรงเนี้ยทางนี้เป็นบาดาล
อาจารย์ ครับ
ทางนี้
ตัวนี้จะมี
จัดเป็นกลุ่ม ปู่ต่างๆ
ครับก็จะมี
แต่ละองค์นี้มีที่มาหมดเลย อย่างปู่ผู้ชงเนี่ย
ครับ
อย่างปู่ผู้ชงนี่ตอนแรกไม่คิดว่าท่านจะอยู่กับผมด้วย ตอนแรกคือไปคำชะโนด
อืม
เรารู้ว่าเรามี ปู่ศรีสุโธ
อืม
ทำไมถึงเอา9 เสียนเพราะว่าหลวงปู่เหมือน
อืม
ทางหนองคายบอกว่าให้เอา9 เสียนมาเลย ก็เลยจัดตามที่ท่านบอก
อืมก็ได้เหมือนกัน
นั่นแหละเสร็จแล้ว
จะได้เป็น
พอเราไปที่คำชะโนดเราเข้าไปร้านตรงนี้ร้านที่เขามีให้บูชาเนี่ยเราออกมาไม่ได้
อืม อืม
พอออกมาปั๊บจิตมันละห้อยเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่3
อืม
ครั้ง
อยากได้ต้องมาให้ได้
พอออกมาปั๊บมันเศร้า
อืม
ก็เลยตัดสินใจบูชาท่านมา
อืม
พอบูชาท่านมาถึงรู้ว่าท่านอยู่กับเรานานแล้วก็ประมาณนี้
อืม
ส่วนนี้ นี่ก็มีที่มาเหมือนกัน
อ๋ออันนี้อยู่ทาง
นาคพันธ์ปฏิวัตินาคราชทุ่งกุลาร้องไห้
อยู่ ทุ่งกุลาร้องไห้อยากไปด้วยอาจารย์
ถ่ายให้หน่อยที่
อันนี้ผมอัญเชิญไปอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ อันนี้ ท้าวนาคพันธ์ก็มีที่มาเหมือนกัน
องค์พระเหมือนกับองค์พระพิรุณนั่นแหละ
อง ค์เนี้ยมีที่มาเหมือนกันเพราะว่าเราไปเจอที่กรุงเทพ ถามเป็นของตำรวจเราถามว่ามีอีกไหมเขาบอกว่าไม่มีเขาว่าทางวัดทำ
อืม
มีโค้ดแต่ว่าทำเท่านั้น
มีโค้ดมีโค้ด อืมอืม
เสร็จแล้วเราก็ไม่พูดอะไร
อืมอืม
เรากลับมาบ้านประมาณเดือนหนึ่งเขายกมาให้เลย เขายกตามมาให้
อ๋อ
ประมาณนี้
ครับนี่ผมหาอยู่หาท่านองค์นี้แต่เดี๋ยวเอาไปให้สามน้อยเพชรบ้านแพงมันองค์แค่นี้เองมันไม่สูงนี่เกตนิ้ว
นี่จะยกมาให้ ครับผม ประมาณนี้แต่ละองค์ก็มีที่มาเหมือนกัน
เกตนิ้ว นี่ที่มา
ทุกมีที่มาหมดไม่ใช่ว่าจะบูชามาเลย
ครับ
อย่างพ่อร.5เนี่ย
อืม
ยุค30 ปีที่แล้วมันไม่ค่อยมีภาพ
อืม
แต่เราอยากได้
อืม
พ่อร.5เนี่ยก็เลยพอดีมันมีคุณครูคนหนึ่งย้ายมาจาก นาแกพักอยู่ที่ขอนแก่น
อืม
เราก็คิดว่าเออแกอยู่ขอนแก่นแกคงจะมีก็เลยถามพี่เพลินอาจารย์เพลินพี่พุทธพลพี่เพลินมีรูปพ่อร.5ไหมหรือว่าถ้าเห็นให้
อืม อืมอืม
เอาหามาให้ผมด้วยแกบอกว่าโอ้พี่มี ตั้งสมัยพี่สอนอยู่ประจวบ
อืม
พี่สอนอยู่ประจวบแล้วพี่ย้ายไปที่นาแกพี่ก็ เก็บไปด้วย หลังจากย้ายจากนาแกสอนอยู่นาแกเยอะนานนานปีย้ายมาที่หนองรูแค่แกก็ถือมาด้วยแกเลยมามอบให้ผม
อืม อืม
อาจจะว่าเป็นของเก่านี่
ครับอันนี้เป็นของเก่าหลวงปู่เทพลูกอุดร
<laughs> ประมาณนี้
ปางเดียวกันกับอยู่ที่บ้าน
ปู่เทพนี่ได้มาจากพระธาตุพนม
อืมปู่เทพ
เห็นแล้วก็คือชอบเลยชอบชอบชอบก็ต้องบูชาท่านประมาณนั้น
เพราะว่าปู่เทพลูกอุดรของเรานั้นก็นั่งขอนไม้ตอไม้เหมือนกัน
ประมาณนี้ แต่ละองค์แต่ละองค์มีที่มาหมดเลยไม่ใช่ว่าอยากได้ก็อย่าง
อ่า ครับ
พระโพธิสัตว์กติตะคันน่ะ ท่านยิ้มให้
อืม
มันก็มีคิดว่าก็ต้องบูชาท่านมา
ครับ
ประมาณนี้ไม่ช่วยสร้างบารมี
ครับ
อันนี้เป็นปู่ฤาษี ผู้ที่อยู่กับปู่เลิศอ่ะ ไปไหนไม่ได้หมายความว่า
อืม
ยอมรับท่านยอมรับปู่เลิศจะปู่นารอดปู่อันนี้ปู่นารอดปู่นารายประมาณนี้
ครับ อืมครับ
ประมาณนี้
นี่นะครับตรงที่ปฏิบัติ แต่ละท่านก็มีต้องมีไว้
ส่วนองค์นี้เดี๋ยวพี่มาองค์นี้มาใกล้ๆหน่อย องค์นี้ ครูเลิศไปเล่นกับเพื่อน เป็นตำหนักเนาะ ครูเลิศอยากได้ ครูเลิศก็เลยขอเขา
อืม
เขาไม่ให้ กายสังขารเขาไม่ให้ แป๊บหนึ่ง เทพเทวาลงผ่านเขายกให้กูเลิศฟรีเลย
อืมสาธุสาธุ
นี่คือที่มาแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์
คือที่มาแต่ละองค์เนาะนะครับทีนี้ หน้าก็ต้องอยู่คู่กันกับแก้วเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวจะ
อันนี้ลงทุนเกือบแสนเลยนี่
อืม
เพื่อพิสูจน์ว่าจริงหรือเท็จนี่
อันเนี้ย
ไปร่วมทำบุญครั้งละ20,000นะ
โอ
เพื่อพิสูจน์ว่าจริงหรือเท็จเนี่ย
้ ไม่ต้องไปลงขนาดนั้นถ้าจะเป็นของเรามันก็มาเองนั่นแหละอาจารย์
ไม่ใช่หมายความว่า คือเวลาเราอธิษฐานต้องการสีเขียวมันก็มาปั๊บสิแม่เอ้า
อืม อืม
ทำไมเดี๋ยวพระเจ้าตำหนักนี้เขารู้จักจิตของเราคือเขาเล่นกับเราแบบนี้แม่เข้าใจป่ะ
ครับ เออ
คือเที่ยวไปเพื่อพิสูจน์ว่า
อ่ะ
จริงหรือเท็จสิแม่
ครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ฝากเอาไว้หน่อยตอนนี้เราก็สรุปเรียบร้อยแล้วว่าฝากใครอยากจะมาร่วมบุญ
ก็ฝาก
สร้างสวนสวรรค์
ถึงญาติธรรมทั้งหลาย
อ่า
ที่ จะพูดก็คือยังขาดปัจจัยอยู่ในการที่จะสร้าง
เออครับอยากเอาเป็นว่าใครอยากจะร่วมสร้าง
เพราะว่าตรงนี้คือปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมาที่อยู่ทางเข้าวังเนี่ย ยังไม่มีทุนเลย
อืม ครับ
ประมาณนี้เริ่มสร้าง
อ่า
ประมาณนี้
โอเคนะครับถ้าใครต้องการอยากจะติดต่อสอบถามอาจารย์บุญเลิศไม่ได้ก็ผ่านทางช่องของอาจารย์สนชัยจะเอา
ครับผม
หน้าเฟซให้ติดต่อสอบถามกันเอาเองก็ได้นะครับ
ครับผม
ก็เป็นว่าวันนี้เรามาเปิดบารมีสร้างบารมีด้วยกันแล้วก็อาจารย์สนชัยก็มาสร้าง เป็นรากฐานบุญเป็นรากฐานบารมีให้กับอาจารย์บุญเลิศ ก็ถวายปูน10 ถุงนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุเทพไทยเทวาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
สาธุ
ก็จงดลบันดาลรับรู้รับทราบว่ากายสังขารตัวตนของข้าพเจ้าได้มาร่วมบำเพ็ญบุญครั้งนี้ได้มาร่วมสร้างบารมีครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นรากฐานรากฐานอันนี้ก็เป็นรากฐานที่จะเสริมต่ออาจารย์บุญเลิศให้เป็นรากฐานที่มั่นคง แล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไปก็ขอให้บุญบารมีที่เราตั้งจิตตั้งใจร่วมสร้างองค์ท่านก็ขอให้เป็นบารมีอยู่กับเรา ทำอะไรคิดอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยเทอญสาธุ
สาธุสาธุสาธุ